คุณรักแร้ขาวมาก
ใช่ของพี่ส้มไปเลย
ของพี่ส้มเช้งชื่อปั๊วะนะคะใครที่อยากแบบรักแร้ขาวอ่ะปั๊วะไปหาเลยคุณดีมากโคตรดีดีจริงๆ288
เออ
บาท เนี่ยขาวมากนี่รักแร้ขาวนะ
บอยเปิดเพลงดังกว่าพี่
จริงเหรอ
<laughs> จริงดังแบบโอ้ดัง
เครียดเหรอพี่บอยเครียดเหรอ
ก็เขาอยู่บ้านแล้วเขาก็คงเครียดอะหนูนึกออกปะ
เอ้ยปวดตัวเดียว
พอเขาเครียดเขาก็แบบเปิดเพลงเขาก็เปิดเพลง
ข้าวเช้ากินไม่ค่อยได้กินได้แบบข้อหนึ่ง เห็นแล้วหิวเลยพี่จ๋า อร่อยมาก อร่อยมาก จริงๆจะบอกว่า มันมีเยอะนะใครที่แบบอยู่ห้องอยู่คอนโดอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วทำกับข้าวไม่ได้หรือแบบอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย มีน้ำพริกกากหมูคือจบแล้ว
ขอเมาเรื่องนี้หน่อยวันนั้นตี 1ฉันก็นึกว่าเจ้าภาพโทรมา แต่
แล้วใคร
พอรับปุ๊บ ฉันก็ให้พี่แชมป์คุยเป็นเสียงผู้ชายใช่ไหม รู้จักต้าไหมครับ
ตามมือกองแล้ว
เออ ข้าบอกว่า พี่แชมป์บอกว่ารู้จักค่ะ พอดีโทรศัพท์ผมหายนะครับผมให้ต้ามาเล่นแทนให้ผม ต้าติดต่อผมไม่ได้เพราะโทรศัพท์หาย เรื่องของเรื่องคือไอ้ต้าเอาเขาไปประจาน
ทำไมอ่ะ
ก็เขาไม่จ่ายตังค์มันด้วยล่ะ
เอาไอ้ต้าไปประจานที่ไหน
เพจนักดนตรี
ไอ้ต้าไปประจานเขา
เออ
ก็เขาให้ต้าไปเล่นแล้วไม่จ่ายตังค์แล้ว
ไม่ตายไอ้ต้า
เขาไม่จ่ายตังค์ไอ้ต้า
เงียบหายไปเลย
ไอ้ต้าก็พยายาม
ไอ้ต้าเนี่ยก็แสบ
ไอ้ต้าพยายามทวงทวงทวงเขาก็ไม่ตอบไม่อาจ
เขาไม่ได้ตอบ
หนีหายตลอด
ผัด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 ไอ้ต้าจ้าไอ้ต้าไม่ใช่เล่นๆนะจ้า
ใช่มันมายืมตังค์50,000มันไม่ใช่เล่นๆไอ้ต้าดูอยู่เปล่าหัวหน้าครับมายืมตังค์หน่อยมึงเอาไปทำอะไรมึงเอาจริงๆ
<laughs>
พี่จ้าชนรักแร้อีกทีสิจะแคป
แล้วอันนี้เหมือนมาว่า ไอ้ต้าก็เอาไปโพสต์ในกลุ่มอีกแล้วกลุ่มนักดนตรีอ่ะ
เนี่ยของพี่ส้มเช้งคุณเนี่ยแบรนด์เนี้ยปั๊วะ
ไม่แล้วเขาขายอย่างเงี้ยให้ดูเหอะ
แบรนด์อื่น <laughs> ด่าไหม
เขาธุรกิจเขาจะแย่
เขาเองอาจจะแย่
<laughs> เพราะว่า
เขาเองจะแย่
คนอ่ะจะสาปแช่งเขาขายไปได้ไงราคาเนี้ย
จริง คุณแล้ว50 กรัมนะ กลิ่นไม่มีเลยพี่เป๊กมาก่อนค่าเป็นไงรักแร้กลิ่นเป็นไง
สุดยอด
เป็นไงเอาพูดมาเลยเดี๋ยวคนจะบอกอีจ๊ะมึงสุย
ไม่สุย ชุดที่ใส่แล้วไม่สามารถที่จะใส่ซ้ำได้
จริงๆแม่
แค่1 ชั่วโมงนะ
แค่1 ชั่วโมงเท่านั้น
ช่วงระยะเวลาเล่นคอนเสิร์ตอะพูดเลยนะจุดนี้
จริงๆจะอ้วก
แล้วทุกจุดคือแบบ
จริงๆจะอ้วก จริงๆนะแต่ตั้งแต่รู้จักอีกของพี่ส้มนี่ปั๊วะ คุณ ปั๊วะ ใครที่มีกลิ่นรักแร้รักแร้ดำขาหนีบดำแคมดำอะไรดำ เอาปั๊วะไปของพี่ส้ม นะใช้ดีจริงๆคือ ทั้งวันอะ อยู่ เขาเรียกว่าอะไรวะเป๊กไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่นตัวจักแร้ขาวขึ้นไม่ต้องใช้ลูกกลิ้งทับเลย
ขาหนีบ ขาหนีบพวกกระปอม
หลังคอ
เรียกกระปอมปะ
ดำ
กระปอม กระปอมตะตุ่มอะ ด้านๆที่ใครที่เล่นไพ่บ่อยๆอะ
ๆเล่นไฮโลนั่งเล่นอ่ะ
เล่นไพ่เล่นไฮโลอะ
อีพวก
คุณจริงๆ ตะปอม
หน้าไปขายตรงไอ้นี่
ตะปอม คุณใครที่มีปัญหารักแร้ดำเน้นนะคะรักแร้ดำรักแร้เหม็นรักแร้เป็นหนังไก่แคมดำ กระปอมดำ เข่าดำ
ตาตุ่ม
กระปอม
ตาตุ่ม
กระปอมดำตะตุ่มดำเข่าดำศอกดำทักไปเลย
ออกก่อนไหม
คุณ
เมื่อยนิ้วเลย
อันนี้เนี่ย50 กรัมใช้ไปประมาณ2 เดือนพี่เป๊ก
เออ
2 เดือน50 กรัมทารักแร้2 เดือน50 กรัม ไปตำกันเลย
ไปแต่ให้ได้
ดูรักแร้จ๊ะก่อน เป็นไง รักแร้ขาวพะหน้าอีดอก
ต้องมาทาหน้าแล้วล่ะ
งงมาก งงมาก กรี๊ดนะ กรี๊ด